เป็นเจดีย์ทรงระฆัง
ทรงระฆัง
แบบ แบบมาลายเถา
อ๋อ
นะฮะมีมุกสี่ด้านนะฮะสามองค์นะฮะเรียงกันองค์แรกก็คือด้านทิศตะวันออกสุด
ค่ะ
เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ค่ะ
ผู้ สถาปนาวัดนี้
อ
นะและองค์กืลางก็เป็นพระราชโอรส
ม
ชื่อพระนามว่า พระบรมพุทธารามที่สามนะฮะ แล้วองค์สุดท้ายก็คือพระรามาธิบดีที่สองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพระราชโอรสก็ก็สร้างง่ายเพราะฉะนั้น ที่แปลกก็คือมีประธานวัด เป็นเจดีย์สามองค์
ประธานวัดเป็นเจดีย์สามองค์
ที่อื่นมีองค์เดียว
ค่ะ
นะที่อื่นมีองค์อันเนี้ยแล้ว <coughs> สิ่งสำคัญของของของวัด
ค่ะ
ก็คือวิหารพระศรีสรรเพชญ
วิหารพระศรีสรรเพชญ
นะฮะแล้วก็มีประวัติเรื่องของ พระศรีสรรเพชญ
อืม
ดา